โอเคแล้วผมมาก็อยู่ผม Dark Fox นะมาก็อยู่กันในเกม Crisis Action นะมาก็คลิปนี้คือผมจะมาป่วนในโหมดยิงหมาป่าแล้วกันนะ มา ก็ในโหมดนี้ก็คือมันจะสุ่มปืนตระกูล M ให้นะมา ใครจะเป็นเอ่ย คนนี้ปะ นั่นไงคนนี้เป็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จุยยึบเฮ้ยหลบหลบหลบ หลบได้ฮะหลบได้ฮะไปละไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อน อ๋ออยู่ที่คนเอาชิบหายร่วงเลยกู ไม่นะ เราอยู่กับเพื่อนเราดีกว่าฮะ ชึบ โดดไป เนี่ยชอบโดดร่วงอ่ะ เวลามันตื่นเต้นมันจะโดดร่วงฮะ ชึบ มา ค่อยๆไป ประมาณนี้ หมาป่ามันจะมาเลยหรือเปล่าฮะ เราต้องมารวมกลุ่มกับคนเยอะๆฮะ มันอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ด้านบนนู่นเหรอ อยู่ด้านบนนู้นฮะ ยิงได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเกือบยิงได้ป่ะ ยิงได้ฮะ ชึบ เอาเพื่อนเรามาแล้วเราร่วงอย่างเงี้ย เราต้องขึ้นไปบนนี้ก่อนแล้วกัน แม่งแบบผมชอบโดดร่วงฮะตรงนั้น มันอยู่ไหนเนี่ยหมาป่า รอฮะรอให้มันบุกมาแล้วกัน โอ้คนนี้มีปืน Holy ฮะเป็น Holy M กันทั้งนั้นเลย ส่วนคนนี้ล่ะถือมีดคู่ฮะ ก็ล่มแล้วก็ปืน Dark M อย่างแน่นอน คนเข้ามากันเยอะหรือยังฮะมีกันแค่นี้เหรอ ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็เล่นเหมือนกันคนน้อยๆนี่แหละ หมาป่ามันหายไปไหนก็ไม่รู้ฮะ เรารอให้มันมาแล้วกัน มันอยู่ไหนเนี่ย เราวิ่งหาเลยแล้วกัน มันโคตรจะเสียเวลาเลยฮะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว มันอยู่นี่นี่หว่า เยอะมาแล้ว มาแล้ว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 ฮึบหลบหลบก่อน หลบก่อนฮะวิ่งแล้ววิ่งหนีแล้ว ไม่อยู่แล้ว เพื่อนคุ้มกันด้วยเพื่อน ชืบ มาหาแล้ว มันวิ่งมาหาเราละนั่นโดนตบไปหนึ่งคนฮะ เราอยู่ตรงนี้แหละ โหปืนเสียงโคตรดัง เย้ย มันอยู่ไหนอะ อีกตัวหนึ่งอะ มันจะโดดตบเหรอ หลบก่อนแล้วกัน ต้องระวังอีกตัวหนึ่งฮะ อ้าวโดนยิงหัวแตกไปแล้วตัวนั้น ชึบ อ๋ออีกตัวนึงอยู่นู่น ใครมีสักกระสุนหมดเลยฮะ มันมาอีกแล้วเหรอ ต้องระวังอีกตัวหนึ่ง นั่นไงมาแล้วอีกตัวหนึ่งมาแล้วเอาเรียบร้อย <laughs> ชนะพอดีฮะเกือบโดนตบ ขอปืนกลได้ไหมอ้าวปืนเดฟฮะเดฟเอ็ม ได้อยู่ ใครจะเป็นหมาป่าก็ไม่รู้ฮะ คนนี้จะเป็นหรือเปล่าฮะ เป็นปะ เป็นไหม ไม่ได้เป็น สวย อยู่ด้านล่างเหรอ อ๋อเจอแล้ว อยู่ตรงนู้นนี่เอง มันมาแล้ว มันมานู่นละ เราย่อใส่ดีกว่า เรายิงแล้วย่อใส่ฮะ เฮ้ยก็ยิงแรงอยู่เหมือนกันนะปืนนี้ แต่กระสุนหมดไวเกินไป ได้ ผมไม่ได้คิวว่ะปืนนี้ได้ฮะโฮลี่เอ็ม เฮ้ยมันเกิดอยู่นี่ไง ยิงด้วยปืนพกก่อน ยิงเลยเพื่อน ชึบ เราจะมา แอบฟันตรงนี้ฟันไม่ได้ว่ะ เรายิงมันดีกว่าฮะ ยิงมันยิงมันเย้ยมานี่แล้วเฮ้ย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  เย้ยอย่ามาอย่ามาเพื่อนอย่ามา ยิงมันยิงมันเพื่อนยิงมัน นี่กระสุนเก็บมาก่อน เกือบโดนมันตบฮะมันแกล้งยืนนิ่งเฮ้ยอยู่ตรงนี้เลย เย้ย ชึบ อยู่ด้านหลัง นี่ไงมันอยู่นี่ไง ยิงมันฮะ แม่งมีการแกล้งยืนนิ่งเลยนะ ยิงมัน ไปนู่นละ ผมก็อยากลงไปเก็บตรงนู้นอย่างไรพวกกระสุนนะแต่ว่าเสี่ยงเกินไป ตรงใกล้ๆนี่ก็มีฮะ เก็บเลย ลงมาเก็บ ถ้าเกิดผมโดนตบอีกทีนึงนี่ผมตายแล้วนะเนี่ยเพราะว่าผมมีเกราะไง ผมมีโล่อยู่ <laughs> แต่โล่แม่งพังไปละ อีกคนนึงผมว่าน่าจะโดนตบหรือเปล่าถ้าเกิดวิ่งไปทางนั้นน่ะไอ้คนนั้นน่ะ เพื่อนนะอย่าวิ่งไปทางนั้นดิเดี๋ยวก็โดนหรอก มันนี่แล้ว มันมาดูแล้ว ยิงไปฮะ ใครมันกดอะไรกันเล่นเนี่ย <laughs> โอ้ยเสียงดังมาก ผมว่าปืน Def M นี่ก็สวยอยู่เหมือนกันนะผมก็อยากจะทำนะแต่ว่าชิ้นส่วนไม่มีอะติดตรงที่ชิ้นส่วนไม่มี มาดูละ เราย่อใส่แล้วกัน นะฮะ เราย่อใส่แล้วก็ยิงด้วย ยิงไปยิงไปยิงไป ผมปืน sniper โคตรแรงอะ เฮ้ยขอแล้วกัน ผมไม่ได้ว่ะ เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ มาฮะ เก็บกระสุนมา ก็วิ่งขึ้นไป ขออยู่ทุกคนดิ มา ใครไปกดอะไรกันเล่นนะ ผมลงไปดีกว่าไม่กดอะไรเล่นกันก็ไม่รู้ฮะ ยิงมันยิงมัน ยิงมันฮะ มันจะมาหาผมหรือเปล่า สวัสดีเพื่อน2 1สวัสดี <laughs> วิ่งเข้ามาใกล้เลย อันนี้ก็ยังกดเล่นกันอยู่ฮะ โอ้ปืน Dark ว่ะ Dark M go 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 ผมว่าต้องมีคนเป็นอะไรเนี่ย ผมว่าต้องมีฮะ ใครเป็น ผมเป็นนี่หว่า ชึบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตบตบตบไป ตบไม่โดนด้วย นะมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ชึบมาอย่างรวดเร็วรวดเร็วฉับไวฮะรวดเร็วฉับไว ชึบ มีคนขึ้นไปบนนู้นด้วย นะฮะ มา โอ้ใช้ปืน sniper นี่หว่าปืนลูกซองเหรอ ชึบโอ้ยร่วง นะฮะ ร่วงว่ะอ้าวโดนตบหนึ่งคนสวยงานดีมากเพื่อน มันโลแล้วมันโลแล้ว มันโลแล้วฮะ ตบไป ตบไป เรียบร้อยตาย แต่ปืนอะไรโอ้โหเลติดไนท์ ผมนี่เล่นลูกซองไม่ถนัดเลย นะฮะ ตอนนี้ผมจะเป็นหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีเพื่อน แล้วกดอะไรเล่นก็ไม่รู้เนี่ย นี่เลยแล้วกันผมกดเล่นด้วยแล้วกัน เฮ้ยด้านหลังวะ ไม่ใช่ฮะ ใครเป็นเอ่ย มันกดอะไรกันเล่นก็ไม่รู้เฮ้ยด้านบนเป็นนี่หว่า นั่นไง ตรงบนเพื่อน ตรงด้านบนเป็น ยิงมาเลย รอลัดฮะ เป็นลูกซองรอลัด ไม่ได้คิว ทางนี้ไง มันยืนนิ่งว่ะ มันไม่ได้นิ่งนี่หว่ามันหันตามผมมาเนี่ย นะฮะ ยิงไป เนี่ยมันไม่นิ่งฮะ reloading เจอมานี่แล้วมาแล้ว มันมาแล้ว เพื่อนเรารีบไปเร็ว มานู่นละ ยิงมันเลย ยิงมันในปืนเดฟ กระสุนเหลือ15แล้ว ชึบลงมาเก็บก็วิ่งไป แล้วก็วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปฮึบ ยิงฮะยิงฮะ ฮึบยิงช่วยยิงช่วย ยิงช่วย อย่ามาเพื่อนอย่ามา อย่ามา แม่งมันเข้าไปในนู้นละ มันเข้าไปในนู้นแล้ว ยิงมันยิงมันลุมยิง ตาย เรียบร้อย ไปฮะ แม่งทีมเราโคตร work เลย ทีม work มาก แม่งไอหมาป่ามันไม่บุกเลยอ่ะ ยิงมันยิงมันยิงมัน เข้าไปแก เข้าไปทำอะไรวะเนี่ย ไปฮะ ไปแล้วบ๊ายบายเพื่อน เราไปเก็บกระสุนก่อน เก็บกระสุนมา เย้ยล่วง มันออกมาแล้วหรือยัง ยังนี่หว่า มันยังไม่ออกมาฮะ ยิงไป โอเค ขอไปเก็บกระสุนก่อนแล้วกันในข้างในนี้ฮะเก็บมา แล้วก็ออกไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮึบ อุ้ยเกือบโดน มันอยู่ไหนวะ เย้ยมันอยู่ตรงล่าง นู่นไงไปนู่นละ ยิงก่อนแล้วกัน ขอทำ damage ก่อน เป็นตัวทำ damage ของทีมอะผมเนี่ย เราแบ่งเพื่อนให้คิวบ้างฮะ <laughs> เฮ้ยขอโดดขึ้นได้ไหมเนี่ย ไอ้โหโดดสูงมาก เลยมานี่เลย มันลงมาแล้ว ชึบ โดดฮะโดดมานี่เลยแล้วกัน เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อน เพื่อนระวังเราช่วยเพื่อนนะ รอดนะเพื่อนเรา รอดแล้ว เรียบร้อย <laughs> มีการไปย่อตรงด้านหน้าเลยนะ อย่างเกรียนเลย ได้มาเงี้ย Reddit Night ตาสุดท้ายแล้ว มาฮะถ้าเกิดผมเป็นผีนี่ผมตบมันได้อย่างแน่นอนนะ ใครเป็น2 1ผมไม่ได้เป็นนะ อีกคนนึงเป็นนี่หว่า คนคนนั้นเป็น ตรงนู้นนะสวัสดีเพื่อน <laughs> มีการย่อด้วยสวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน เราย่อใส่ดีกว่าฮะ นี่มีการย่อใส่นะ ขอยิงไหมเนี่ย ขอสักคิวหนึ่งได้ไหม ขอยิงหน่อยแล้วกัน ขอยิงหน่อยเพื่อน reloading ฮะ อึ๊บไม่ได้ปะ อ๋อมันมีคนหนึ่งอยู่ตรงนู้นเหรอ ผมก็นึกว่ามันไม่มีใครฮะตรงนั้น ชึบ เฮ้ยสวัสดี สวัสดีเพื่อน เรียบร้อยฮะ แล้วก็ชนะไป จบเกม มาผมว่าผมต่ออีกตาหนึ่งดีกว่านะ แม่ง ไอตาตะกี้คือแบบเราไม่ค่อยได้ยิงเลยฮะมาได้ปืน Storm Knight มานะตานี้นะ แล้วก็มาเล่นกับคนในห้องคนเดิมเลยทุกคนเลยนะคนเดิมหมด คือ ไม่จะเป็นสวัสดีเพื่อนระวังนะเพื่อนไปหามึงละ ไปหามึงละเพื่อน เรายิงช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะฮะ ยิงไปยิงไปยิงไป ปืน Storm Knight ยิงดีมาก โอ้ยยิงดีมากเลย Storm Knight ยิงดีมากผมมันใกล้ตายแล้ว มันอยู่นู่นนะ reloading ก่อน มาปะมาปะ ไม่มาฮะ แบบ Storm Knight ยิงดีมากอะ เดี๋ยวรอให้มันวิ่งมาก่อน แบบว่าแบบลูกกระสุนก็เยอะด้วยอะนะปืน Storm Knight ชอบว่ะปืนนี้ ให้ขอกระสุนได้ไหมอะ เจ๋งไปเลยเพื่อน แต่เดินช้ามากฮะปืน Storm Knight เดินช้ามาก รอให้ผีมันมาแล้วกัน ผมจะไม่บุกไปแล้วอันนั้นมันเข้าไปยิงหรือไงนะ เราไปหามันดีกว่า ชึบไม่เดินช้ามาก เอาหายมันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว นะฮะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปก่อนเพื่อนถอยไป ชึบ มันมาหรือเปล่า มันอยู่นู่นน่ะ มันไม่บุกมาอีกแล้วอ่ะ นะฮะ เราจะอยู่ตรงนี้แล้วกันดูปืน Storm Knight M ไปฮะ แต่ว่าสวยเลยปืน Storm Knight M ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะโคตรจะอยากได้ปืนนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าหาจากไหน หาชิ้นส่วนจากไหนนะถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์แล้วกัน ผมหาชิ้นส่วนไม่เจอจริงๆมันอยู่นู่นไง สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนยิงขอยิงหน่อยแล้วกัน เฮ้ยหนึ่ง ขอยิงหน่อยแล้วกัน ไม่ได้คิวป่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เราจะไม่ค่อยหิวคิวนะเพราะเดี๋ยวตายฮะ ถือดาบดีกว่าเฮ้ยสวัสดีเพื่อนไม่มาอยู่ตรงนี้เลย เย้ย มันอยู่ตรงข้างๆเลยฮะไปเลยเพื่อนมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ เกือบโดน <laughs> ตบ แม่งมาอยู่อะไรตรงนั้นวะ ฮะ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน ขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อยแล้วกัน ได้คิวกับเขาสักทีนะ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย รอให้เวลาหมดนะฮะ มันเกิดหรือยังเนี่ย น่าจะเกิดละ มันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยลัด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 ได้ไหมลัดไม่ได้โอ้โหเว้ยลัดไม่ได้ฮะ เก็บกระสุนมา Reloading ก็ขึ้นไปที่เดิม ฮะ มันยิงตรงไหนกัน ยิงทางนู้นเหรอ เฮ้ยขอร่วมแจมด้วยคนไปด้วย อ้าวเรียบร้อย เอานี่ไปตบเลยฮะเอาพัดไปตบเลย ปืนเดฟ มา เฮ้ยมีคนโหยเข้ามาว่ะ เอาเรื่องนะงานนี้ ชึบ เราขออยู่ด้วยก่อนแล้วกัน คนนี้ใช้แฟลชไนท์ฮะ ใครจะเป็น ไอ้นี่เป็นนี่ป่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงไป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 เลย โอ้มีคนโดนตบไปแล้วหนึ่งคน เฮลโน ตามหลังมาแล้ว โดนตบแน่นอนฮึบฮึบฮึบ มันมาแล้ว ยิงอะไรเพื่อน เย้ย ยิงมันยิงมันเนี่ยยิงมันฮะ โดนตบเลย เรียบร้อย ยิงไม่ทัน มันวิ่งอีกแล้ว เฮ้ยตบไม่ได้วะ นะฮะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน ตบมันเลย มันอยู่นู่นนะ มันอยู่นู่นนะ ดัก ดัก ดักไม่โดนอีกตบไม่โดนอีกเอา อีกคนหนึ่งอะ วิ่งไปนู่นละ จะตบโดนหรือเปล่าเนี่ย แม่งมือผมมันลื่นอะเหงื่อแม่งออกฮะ มา เรารอแล้วกัน ฮึบเนี่ยไม่โดนอีกแล้วไปก่อนแล้วกัน ชึบ ไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปฮะวิ่งตามไป วิ่งตามไป วิ่งตามไปเลย ฮึบมันลงแล้วลงมานี่แล้วเรียบร้อย ได้อยู่ฮะมันวิ่งติด <laughs> มันจุกติดว่ะ ปืนเดฟอีกแล้ว อยากได้ Storm Knight มากกว่าเนี่ยชอบเล่นนะ มันยิงดีกว่าเดฟอีกนะ ลูกมันเยอะไงชอบปืนที่มันลูกเยอะๆเนี่ย Storm Knight อะแลกได้ไหมวะ แลกได้ไหม แลกขอแลกได้ไหมอะ ขอแลก Storm Knight ได้ไหม นั่นแหละสวยฮะ สวยฮะขอแล้วกัน Storm Knight มันอยู่ไหนอะ อ๋อมันอยู่นี่เหรอ ยิงไปฮะ ยิงมาเลย ยิงมาเลยเออ ผมได้คิวด้วย สวย เราขึ้นไปดีกว่า ฮึบ ปืน Storm Knight มันแรงฮะชอบ ตรงนี้แหละ เราอยู่กับเพื่อนเราดีกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะ นะฮะ ใครไม่เป็นผีมาดูก่อน คนภาษาจีนใส่อักษรภาษาจีนฮะ ยิงอะไรเนี่ย ยิงอะไรเนี่ยเพื่อน ผมว่าคลิปนี้คลิปยาวแน่นอนเลยเดี๋ยวต้องตัดเป็นบางส่วนแล้วกัน ตัดให้ดูเป็นบางส่วนนะ ผมก็อัดตอนประมาณนี่เลย 14 นาฬิกา แบตก็จะหมดอยู่แล้ว ก็ชาร์จด้วย power bank นะ ล้อเนี่ย มันอยู่ไหนวะ ไม่บุกมาเลยอ่ะ หาไม่เจอแล้วเนี่ย เราก็ไม่อยากลงไปนะ ต้องระวังนะตรงนี้ ผมนั่งแล้วกัน นั่งแล้วกันนะ ไอ้นี่มันใส่ห่วงยางเป็ดเลย มาฮะ ใครกระสุนมันหมดมาปัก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 ดูฮะไอ้นี่แบบกระสุนปืนเดฟหมด มึงทำไมไม่ลงไปเก็บกระสุนนะเพื่อน ผีมันอยู่ไหนไม่รู้หมาป่าฮะ หมาป่ามันหายไปแล้ว มันนอนหลับแล้วมั้งเนี่ยหมาป่าเนี่ย สวัสดีเพื่อนหมาป่าอยู่ไหน เฮ้ยหมาป่าอยู่ไหนวะ หายไปเลย ไปฮะ เดี๋ยวไปดูมันกัน มันอยู่ไหนฟะเนี่ย มันอยู่นู่นเหรอ อ๋อมันอยู่นี่ฮะ ยิงแล้วกัน อย่าเพื่อนอย่าเดินมา ยิงมันฮะ เย้ย ยิงมันยิงมัน เออ ได้คิวด้วยป่ะ สวย เฮ้ย เวละ เวละ เวละมันมาละ วิ่งหนีก่อน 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 นั่นตัวตบเป็นหนึ่งคน Hell no ไปฮะ ไปละ บ๊ายบาย มันตามหลังผมมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนเร็ว reloading รอ reload ระวังนะ ระวังมันมานะ โดนตบไปหนึ่งคน เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ไหนอะมันอยู่นี่เหรอ เฮ้ยโดนตบเลย นะ แม่งมาอย่างเร็ว โอเค เราตบไม่ทันแล้วแหละนะ อยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน ขี้เกียจวิ่ง มา ก็ตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะ มา ก็ได้ปืน Dark มาเล่นอีกแล้ว นะฮะ ได้แต่ปืน Dark ก็อยากเล่นปืน Storm Knight มากเลยฮะ ขอเล่นได้ไหมอะปืนนั้นอะ ชึบ มา ใครเป็นเอ่ย เฮ้ย ปืนนี้มา ปืน Holy มาฮะ ใครเป็นก็ไม่รู้ อ๋อ นู่นไงเจอแล้ว เอ้า ออกไปเลย เรียบร้อย โอ้ย อยากจะเล่นปืนนี้แต่ก็จบมา โอเค ฆ่าไป 27 ตัวเลย นั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ารายการผมก็บ๊ายบาย